อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเครื่องบินเป็นบางครั้งนะครับ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับถนนเจ้าคุณทหารนะครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์นะครับวันนี้
ตู้เย็นหรือว่า
ผมเดินมาไกลนะวันนี้เดี๋ยวอีกประมาณสองซอยนะ เดี๋ยวเราเดินอีกสองซอยนะครับ
บอกได้ค่ะทำหน้าแต่
ฝนไม่ตกบรรยากาศคึกคักนะครับตลาดนี้
ยาดมของไทย ดี ไอ วาย ค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบเก้าบาท
พามึงมาเดิน
เนี่ยอันนี้มันเป็นเครื่องมือช่างนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูนิดนึงนะ เป็นเครื่องมือช่างประเภทของญี่ปุ่นของยุโรปอ่ะ มันทนแล้วมันคนก็ซื้อกันเยอะเลยนะ มีคนบอกว่าเหล็กมันแข็งดีมากเลย อันนี้เป็น เครื่องมือช่างนะครับเริ่มเปิดไฟแล้วนะน่าจะมืดแล้วล่ะ แบตเตอรี่ผมก็อ่อนลงอ่อนลงนะ จะถ่ายครบไหมนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับท่านผู้ชม อืมพอให้เจอรถยนต์เบลอเลย ของเก่ามือสองนะครับตลาดนี้ก็เป็นตลาดนัดใหญ่นะ วันอาทิตย์นะครับตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังของเยอะนะ ตอนแรกผมมาช่วงฝนตกของไม่ค่อยเยอะนะคิดว่าคนไม่มาขายนะ แต่มาคราวนี้ของเยอะมากนะครับ
ไปเอาตุ๊กตาเร็วๆนี่ไม่ซื้อ
ของเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปเดิน ซอยสุดท้ายนะครับ นะครับก็เดินซอยที่สองที่สามนะ ของเยอะมาก
เดินไหวไหมจ๊ะสองคนเนี่ย เดินไม่ไหวก็ขี่รถไปได้นะ
ทีวีก็มีนะครับเครื่องเสียง หกโมงพอดีครับท่านผู้ชม เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงพอดีนะ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ แอมรถยนต์
ใบนี้เท่าไหร่พี่
เอาไปห้าร้อยห้าสิบ ถ้าใบอื่นก็สี่ร้อย
สี่ร้อยทุกใบเลยเหรอ
อืมถ้าใบอื่นสี่ร้อยยกเว้นใบนี้
บรรยากาศคึกคักนะครับ หกโมงพอดีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเดินอีกซอยหนึ่งเดี๋ยวผมกลับแล้วนะครับ ซอยแรกเดินไปแล้วเลยซอยสุดท้าย อาจจะเดินไวนิดนึงนะขออภัยด้วย คอม ปวดแขนนะคือ มือสองของเก่านะครับท่านผู้ชมตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับดูบรรยากาศนะครับตอนนี้หกโมงเย็นเป๊ะนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้มาหรือยังวะ
วันนี้มีสินค้ามาใหม่ๆ
เมื่อกี้ผมมาแล้วนะ
สี่สิบบาท
ใช่ไหม
อย่างหนึ่งร้อยบาท
เดินผิดซอยนะครับท่านผู้ชมเดินซอยเดิม <coughs> เนี่ยประเภทของญี่ปุ่น เราผมเดินไปจนถึงซอยสุดท้ายนะครับก็จบนะครับ เราจะไปถ่ายคลิปสั้นสักนิดหนึ่งนะครับ ลงทาง
ไปหาหมอทุกวันอ่ะ
<coughs>
ต้องบอกผมก็ใช้กี่เซนนะครับผม
บรรยากาศก็ คึกคักนะครับหกโมงแล้วเนี่ยช่วงนี้แหละช่วงขายของดีเลย
มาแล้วมารอบที่สอง
รอบแรก
นะครับ ตลาดนี้น่าจะมีดึกอยู่นะ สองสามทุ่มแล้วแหละคิดว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณหกโมงนะ โมงก็จะได้ประมาณนี้ รู้สึกว่ารองเท้ามือสองจะขายดี ก็ลองกันเลยนะตัวคู่ละสี่ห้าร้อยนะครับ
รู้ว่าตลาดนี้ที่ครับ รองเท้าครับรองเท้าขายถูกครับ ขายดีด้วย
ขายถูก เจอร้านนี้ครับ